สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ เข้าป่ากันอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้ อยากจะได้เห็ดผึ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดผึ้งขาลายหรือว่า เห็ดผึ้งหวานนะ เห็ดอะไรก็ได้นะคะ อยากจะกินนะคะ ช่วงนี้คือเห็ดอะ เริ่มออกแล้วนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันนะว่าวันนี้เมย์จะได้ เห็ดกี่ดอกนะคะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า ออกกำลังกายกันนะคะ เข้าป่ากันเลยค่ะทุกคน เข้าป่าตามเคยทุกคน ทางเข้าเลยนะ เห็ดผึ้งขาลายมาดูกัน อู้ขา อืม อ่ะทุกคน ยังได้อยู่ไหมอ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะขอเชื่อตรงนี้ก่อน โอ้ทุกคน ได้อยู่นะ ได้อยู่นะคะ อืม อืม นี่ค่ะทุกคน รอดนะจ๊ะ เห็ดผึ้งขาลายนะคะ ดอกนี้อ่ะเห็นกันชัดไหม สวยเลยค่ะทุกคน <laughs> ดอกแรกนะคะ ทางเข้าป่าเลยค่ะ ดอกที่สองตามมาติดๆค่ะมาดูนะ ว่าแก่ไหม ทุกคน <laughs> คิดว่าแก่ค่ะอ่ะมาดู นั่น นั่น <laughs> ทุกคน อันนี้เริ่มแก่แล้วนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่า มันเริ่มมีหนอนชัยแล้ว อันนี้แก่ค่ะ อ่ะ นี่ เรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ อ่ะหักให้ดู ข้างในเห็นไหม เรียบร้อยนะคะ เจ้าที่กินแล้วค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนเข้ามาเจอเห็ดผึ้งขาลายค่ะ นี่ขึ้นคู่เลยนี่ค่ะทุกคนเห็นไหม เห็ดผึ้งขาลาย โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ ดอกกำลังกินเลยนะคะทุกคน มาฟังเสียงค่ะ ขึ้นคู่นะเนี่ย เห็นไหม นี่ค่ะ ขึ้นคู่เลยนะ อ่ะ จะแหวกให้ดูค่ะ แหวกความสวยของน้องให้ดูนะคะ โอ้ยสวยอะทุกคน อ่ะ เรามาดึงกันค่ะ อืม ดอกที่หนึ่งโอ้ยกำลังแกงเลยค่ะ ดอกเนี้ย อ่ะ ดอกที่สอง ทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคนดูโอ้โห ใจเพื่อนๆดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคน ส่วนนี้ก็คือลูกนางค่ะ สวยค่ะทุกคนไปกันต่อเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห ดอกเนี้ย กำลังแกงเลยนะคะ อ่ะ ดู แน่นปึกค่ะทุกคน <laughs> แน่นปึก สวยตาแตกนะคะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โหย สวยไม่ไหวค่ะทุกคน ดอกที่หนึ่งดอกแม่นะคะ อ่ะมาดูดอกลูกค่ะ แม่จะบอกว่าเห็ดผึ้งขาลายเนี่ยอร่อยนะคะโอ้โหทุกคนดูแน่นปึกค่ะ แน่น ปึกเลยนะคะ เห็ดผึ้งขาลายเนี่ยเนื้อมันแน่นนะคะทุกคน แล้วมันอร่อยด้วยค่ะเวลาเคี้ยวอ่ะมันจะดังกรุบๆเป็นไงคะเห็ดแม่ลูก สวยงามมากๆเลยค่ะเห็นไหม อู้อยากจะโชว์ตัวแม่ค่ะนี่ ทุกคนดูขา กำลังแกงเลยนะคะไม่แก่ ไม่อ่อนจนเกินไปค่ะทุกคนอู้สวยมาก สวยจริงๆเลยค่ะ กรีดป่าแทบแตกเห็นไหมอะไร เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน <laughs> ทุกคน กรีดเกือบป่าแตกค่ะทุกคนแล้วแบบ ดอกสวยมากค่ะทุกคนจะให้ดูขา นี่ค่ะอ่ะมาฟังเสียงเด็ด เฮ้ยออกมาแล้วทุกคน สวยมากค่ะ สวยอะไรขนาดนี้ทุกคนอันนี้มันเป็น เห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคน ดอกนี้คือสวยมากค่ะทุกคนขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขา กรีดเกือบป่าแตกค่ะทุกคนให้ดูความงามของน้องนะคะ เห็ดผึ้งขาลายดอกนี้นะนี่ สวยมากค่ะทุกคนอ่ะมาดูว่าน้องสวยจริงไหม ทุกคน สวยจริงด้วย ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ก้องเต้งต้องเต้งต้องเต้ง แกะนะคะทุกคน <laughs> น้องแกะค่ะเจ้าถิ่น โอ้ยทุกคนสวยเลยๆดอกนี้นะคะ แต่งช้าๆให้เพื่อนๆดูนี่ค่ะ สวยมากค่ะทุกคน เดินมาเนี่ยเกือบชั่วโมงเพิ่งเจอดอกเดียวนะคะ ไซส์กำลังกินเลยค่ะทุกคนอันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคนแกงอร่อยมากค่ะสวยไหมคะ ดอกแรกของวันนี้เลยนะ อุ้ยกำลังกินเลย อ่ะข้างๆอ่ะดูดูดู โอ้โหทุกคน ดูความสวยนะคะ นี่ ไซส์นี้กำลังกินเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กบก่อนเผื่อน้องขึ้นใหม่นะคะ นี่ค่ะทุกคนมาแต่งกันเลยค่ะอย่ารอช้านะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคน อ่ะแต่งให้เห็นเลยนี่ โอ้ทุกคนกริบมาก เพื่อนๆจะได้เห็นนะคะนี่ คือสวยมาก คนอะแต่งประมาณนี้นะคะ ให้ทุกคนได้เห็น นี่ค่ะโอ้ สวยมากเลยอ่ะ เห็นไหมคะ ดอกนี้คือ ที่สุดเลยอ่ะเดินเข้ามาเนี่ยได้ประมาณสิบนาทีนะคะก็ยังไม่เจอนี่คือดอกแรกของวันนี้เลย เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน หมวกแดงนะคะ อืม กินได้นะคะทุกคนเห็ดอันนี้อร่อยด้วยอ่ะ มาดูกันค่ะว่าน้องสวยไหม ไซส์กำลังกินเลยค่ะทุกคน โอ้ มาดูตรวจสภาพ สวยอะทุกคนรอดนะคะมา แต่งน้องกันเลยค่ะ ปรับเข้าไปนะคะนี่ค่ะทุกคน สวยไหมอันนี้หมวกแดงนะคะค่ะน้องจะลายกินได้นะคะทุกคน โอ้ยอย่างสวยเลยค่ะทุกคนคือไซส์เนี้ยเมย์จะบอกว่าแกงอร่อยนะคะแล้วค่อนข้างที่จะหายากนะเห็ดแบบเนี้ย สวยมากค่ะทุกคน อืม หัวมันนี่แบบเมย์จะบอกเลยนะว่ากรุบมากเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคนเก็บมาให้ดูเก็บไปกินได้แหละดอกนึงแล้วค่ะทุกคนเห็ดผึ้งขาลายนี่ โอ้ยให้ดูความเป็นขา ขาสวยมากเลยนะคะ โอ้ไซส์กำลังกินค่ะอืม นี่ค่ะ ออกมาแล้วค่ะทุกคนโอ้ยไซส์กำลังกินเลยอ่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะหมวกสีส้ม อร่อยมากค่ะเห็ดผึ้งขาลายนะคะคือไซส์เนี้ยอร่อยมากทุกคน คือเวลาเคี้ยวอ่ะมันกรุบมากเลยนะคะ นี่จะแต่งก่อนนะให้เพื่อนๆเห็นนะคะ อืมอย่างสวยค่ะทุกคน แต่งเสร็จจะให้เพื่อนๆดูนะคะโอ้โหทุกคน ตอนนี้ก็คือได้เห็ดมันปูนะคะแล้วก็ เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคนอ่ะนี่ อย่างสวยนะคะทุกคนดูโอ้โหนี่ดูไซส์ ไซส์มินินะคะเป็นไซส์ที่แกงอร่อยมากค่ะทุกคน สวยค่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะทุกคนจะได้อีกไหมเจอนางงามอีกแล้วค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขาลายนะคะหัวออกสีน้ำตาลนะ ฟังเสียง <laughs> ทุกคน แล้วดูขา โอ้โห ทุกคนดูขาน้อง แน่นปึกเลยอ่ะขอขออีกทีได้ไหม <laughs> ทุกคนอ่ะ มาดูมาดูมาดู โอ้โห นี่ค่ะ <laughs> ทุกคนสวยงามอลังการตาแตกค่ะ มา มาแต่งน้องกันค่ะ ให้ดูชัดๆสวยมากค่ะทุกคนสวยอะไรขนาดนี้ แต่งเลยค่ะ แน่นปึ๊กนะคะ แน่นปึ๊กหนอนไม่เจาะด้วยค่ะ แน่นปึ๊ก มีความสุขอะทุกคน มันอร่อยมากนะอีเห็ดอันเนี้ย นี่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 ให้ดูความงามนี่นี่ค่ะ สวยไหม สวยไม่ไหวอะหมุนรอบๆประชันความสวยนะคะ สวยค่ะทุกคนอยากให้เห็น เห็ดผึ้งขาลายนะคะ ฟังเสียง มาลุ้นกันนะว่ารอดหรือเปล่า อ้าวทุกคน ยังได้อยู่นะคะเอาทากออกก่อน ยังได้อยู่นะคะทุกคนยังกินได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในจะรอดไหม ปะสวยเลยค่ะ สวยเลยค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวเอาไปแต่งที่บ้านนะคะอีกหน่อยหนึ่งอันนี้ ตัดที่ดูก่อนนะ ว่า รอดนะคะหนอนไม่ใช่ถึงข้างในนะนี่ ทุกคนนี้ ประมาณนี้ค่ะแต่งให้ดู เห็ดผึ้งขาลายอีกดอกหนึ่งค่ะทุกคนอ่านี่ อันนี้จะหมวกออกสีน้ำตาลขาเล็กนะคะกินได้นะคะรุ่นนี้ไปกันต่อค่ะทุกคนอีกแล้วค่ะทุกคน เสียงเพราะมากๆเลยนะคะอ่ะ แหวกให้เพื่อนๆดูนะคะ <coughs> เห็ดผึ้งขาลายไซส์เนี้ยคือที่สุดของความอร่อยค่ะทุกคนมา มาเด็ดแล้วมาอุ้ยแมลงอ่ะไปก่อนนะขอก่อน อืม อืมทุกคนนี่ค่ะ ออกมาแล้ว สวยงามมากทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาแต่งกันนะ ยังไงเมย์ก็ ไวกว่าหนอนค่ะทุกคนอ่ะให้เพื่อนๆดูนะคะ อืม อืม โอ้ หนอนไม่เจาะเลยนะคะทุกคนนี่ อ่ะ ให้เห็นเห็นเลยนะคะว่า ความสวยละมุนของน้องนะคะอืม สวยงามไม่ไหวค่ะทุกคนโอ้ยดอกนี้ หัวจะออกแบบ ออกขาวๆนิดนึงนะคะขาวๆแล้วก็เทาๆนิดนึงเนาะ ส้มๆนิดๆค่ะอู้สวยอะทุกคน นี่ได้อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขาลายนะคะอร่อยมากค่ะทุกคนอีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขาลายโอ้ ขานิ่มๆอ่ะ <laughs> ขานิ่มๆอ่ะทุกคน โอ้โห เนี่ยนิ่มป๊อกเลยค่ะทุกคน อ่ะ มาแหวกหัวกัน อ่ะ ไม่รอดแล้วค่ะทุกคนเห็นไหม นี่เดี๋ยวจะบิหัวให้ดูนะ เอ้เรียบร้อยค่ะเห็นไหม กินเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคน เห็นไหมช่วงนี้คือหนอนจะเร็วมากเลยนะคะทุกคน เก็บมาให้ดูค่ะ มาดูมาดูค่ะ ดอกนี้จะรอดไหม ฟังเสียง ทุกคนเชื่อมาว่าเมย์ร้อนจนต้องเมย์ต้องถอดถุงมือนะคะ เหงื่อมันออก ฟังเสียง อ่ะ ให้ดูขา สวยอยู่นะ มาค่ะ เออขาแข็งๆนะ อืม นี่ค่ะทุกคน อู้ สวยอยู่นะ สวยอยู่นะทุกคน นี่ อ่ะ ให้ดูหมวก นี่ค่ะ สวยอยู่นะ อ่ะ มาดูนะ ลองมาแต่งดู <laughs> จะรอดไหม อืม ทุกคน โอ้ ได้อยู่นะคะ หนอนยังไม่ขึ้นนะ แต่แบบเหมือนแบบว่า จะเริ่มบานนะคะ ร้อนอะทุกคน ร้อนจนจนต้องถอดถุงมือนะคะ นี่ทุกคนอ่ะ อืม หมวกก็โอเคอยู่นะคะ ดอกนี้ก็พอได้อยู่นะ แต่รู้สึกว่าโดนต่อตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอไปแต่งที่บ้านเนาะว่าน้องจะรอดไหม ได้อยู่ค่ะทุกคนดอกนี้หนอนไม่ขึ้นเลย อืม สวยจังเลยอะดอกเนี้ยทุกคน เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มนะคะ อันนี้คือแบบ หมวกส้มชัดเจนเลย โอ้โห ดูขาค่ะ ให้ดูขานะ มา มาดูน้องสวยจริงไหม อืม กบก่อนนะคะ มา มา ตัดให้ดูแล้วกิ่งหญ้าแบบหนึ่งนะคะ อ่ะ นี่นะ เห็ดผึ้งขาลายนะคะ หมวกส้มจริงๆเลยนะ มาแต่งให้ดูเลยค่ะ โอ้ กริปค่ะ อืม ทุกคน สวยงามมากเลยอ่ะ ช่วงเนี้ย เห็ดมันปูกับ เห็ดผึ้งขาลายอ่ะกำลังออกเลยนะทุกคนดูดอกนี้ สวยมากเลยอ่ะ ไซส์แบบกำลังกินเลยนะคะ เป็นไซส์ที่แบบว่า ทุกๆคนที่เข้าป่าหาเห็ดตามหาเลยนะคะ เพราะว่าไซส์นี้คือแกงอร่อยนะคะ ถ้าเกิดใหญ่กว่านี้หน่อยนึงหรือว่าใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ยก็คือยังกินได้นะคะ ถ้าหนอนไม่กินแต่ว่า ไซส์เนี้ยคือแกงแล้วอร่อยค่ะทุกคน อู้สวยจริงๆเลยอ่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคนหนึ่ง สอง สาม เห็นกันไหมอ้าวสี่นะคะ เดี๋ยวจะไล่เด็ดเลยนะ ว่ามีดอกไหนรอดนะทุกคน อ่ะมาดูดอกที่หนึ่ง อ่ะเป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ นิ่มโป๊ะเป๊ะเลยทุกคน ดอกที่หนึ่งไม่รอดนะคะ อ้าวมาดูดอกที่สองกันค่ะ ดอกที่สอง <laughs> อ่ะดอกนี้ก็ไม่รอดทุกคน อ่ะมาดูดอกที่สามค่ะ เหมือนเดิมนะคะ อ่ะสี่ดอกอ่ะสามดอกแล้วนะคะ สามดอกก็ไม่รอดค่ะ เอ้า มีดอกที่สี่ดอกที่ห้าด้วยทุกคนอ่ะ ดอกที่สี่ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายแบบขมนะคะ ทุกคนแต่ก็กินได้นะคะ หรือเรียกอย่างนึงคือเห็ดผึ้งขายาวนะคะ อ่ะสี่ดอกเนี่ย มีรอดอยู่ดอกหนึ่งนะ อ่ะมาดูดอกที่ห้าทุกคน <laughs> ตลกอ่ะ เอ้าเจอดอกที่หกด้วย อ่ะดอกที่ห้าโอ้ ดอกนี้น่าจะรอดค่ะทุกคน <laughs> อ่ะดอกนี้รอดนะคะ อ่ะห้าอ่ะสี่กี่ดอกละสี่ เอาลืมดอกหนึ่งทุกคนย้อนไปเอาอีกดอกหนึ่ง สี่ อ่ะนี่ทุกคน <laughs> เต็มมือเมย์เลยห้าดอกเดี๋ยวนะ หันมาเจออีกดอกหนึ่งทุกคน <laughs> ห้าดอกอ่ะดอกที่หก มาดูรอดไหมนี่มาดูรอดไหม อ้าวดอกนี้รอดนะคะ ดอกที่หกอ่ะ ไปดูดอกที่เจ็ดกันค่ะอยู่ไหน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 ตะกี้เห็นแวบๆดอกที่เจ็ด โอ้ อันนี้ มีคนมาเด็ดแล้วนะคะก็คือเรียบร้อยสรุปมาสรุป เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะดอกนี้กินได้ ดอกนี้ก็เดี๋ยวรอตอนแต่ง อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะสรุปเนี่ยหกดอกนะคะกินได้ดอกเดียวค่ะทุกคน โอ้ ใส่ก็มองแบบ อืม โอ้ขบก่อนค่ะทุกคน ให้ดูชัดๆไซส์ที่ทุกคนตามหานะคะทุกคนมา เดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยดีกว่าดีกว่านะคะเอ้ยเมย์คิดว่าเดี๋ยวเราเดินก่อนดีกว่านะแล้วค่อยแต่งน้องทีหลังอะ ให้เพื่อนๆดูสวยมากทุกคนผึ้งขาลายนะคะ หมวกสีส้มค่ะทุกคนไปกันต่อค่ะดูรอบๆทุกคน เห็นกันยังนั้น <laughs> ผึ้งขาลายค่ะทุกคนเห็นยัง นี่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  หัวส้มๆทุกคน อ้าว เจออีกก็เก็บอีกค่ะ โอ้โหพลังขาของน้องคือที่สุดนะคะ นี่ค่ะทุกคน ไซส์ที่ตลาดตามหานะคะทุกคน สวยมาก สวยไม่ไหวค่ะทุกคน อ่ะให้ดูชัดๆเนาะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะ หัวจะออกไม่ส้มมากนะคะ กินได้ค่ะทุกคน เดินเรื่อยๆค่ะทุกคน ทุกคน <laughs> เห็นกันหรือยัง <laughs> ดอกใหญ่มากทุกคน เห็นกันหรือยังคะ โอ้ <laughs> โอ้โห เห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคน ดูขาดูขาดูขา สวยงามมาก สวยงามจริงๆค่ะ ไม่ไกลกันเท่าไหร่ค่ะทุกคน เจออีกแล้วผึ้งขาลายนะคะ ทุกคน <laughs> โอ๊ยแมลง โอ้โหละมดแบบ เสียง เสียงแห่งความสุข อ่ะ มาค่ะ นี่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 ค่ะทุกคน โอ้ย สวยมากทุกคน ไซส์นี้คือแบบไม่ต้องผ่าก็รู้เลยนะคะว่ารอดนะคะ ดอกนี้นะคะ ค่อยแต่งนะคะ เดินดูเรื่อยๆก่อนนะคะ แค่เห็นไซส์แบบนี้แล้วแน่นแบบนี้ทุกคนก็คือเมย์ดูรู้เลยนะคะว่ามันรอดนะคะ ทุกคนสวยมากอ่ะ สวยอะไรขนาดนี้เลยอ่ะทุกคน
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมจนจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์นะสำคัญมากเลยค่ะ แล้วเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ